สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขนบอลลูนนะคะ เสื้อคอกลมค่ะ แขนบอลลูนเป็นผ้าจีฟองนะคะ เป็นผ้าจีฟองนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคอกลมแขนบอลลูนนะคะ เป็นผ้าจีฟองค่ะ คอจะเป็นตรงนี้จะเป็นลูกไม้นิดนึงนะคะ แล้วก็มีแต่งตรงนี้นิดนึงนะคะ จะเป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็ตัวผ้านะคะ จะเป็นลายนิ่มๆ ดุ้งๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วตรงปลายแขนมันจะเป็นแบบจ้ำนิดนึงลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคอกลมนะคะ เนี่ยค่ะ คอกลม คอกลมแขนสามส่วนค่ะ แล้วก็เป็นผ้าชีฟองนะคะ ผ้าชีฟองนิ่มๆ ใส่สบายๆนะคะสำหรับลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากได้ผ้านิ่มๆ ใส่สบายๆ มันไม่ร้อนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องไปรีดนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ผ้าชีฟองนะคะ แบรนด์ซาร่านะคะ ใส่สบายมากๆเลยค่ะ นะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 48 นะคะ ราคาตัวละ 990 บาทจ้ะ สวยแบบนี้เลยนะคะ